ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวแรงงานไทยที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลค่ะ นายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมคณะลงพื้นที่ไปยังบ้านเลขที่ สามสิบหก หมู่สอง ตำบลบางปอ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเพื่อไปเยี่ยมครอบครัวแรงงานไทยที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะคะโดยบุคคลในครอบครัวดังกล่าวเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
จากการสอบถามมารดาของแรงงานไทยก็ทราบนะคะว่าขณะนี้เนี่ยลูกของตนเนี่ยยังทำงานกับนายจ้างได้ตามปกติค่ะเนื่องจากว่าจุดที่อยู่อยู่นะคะก็คืออยู่ทางภาคกลางของประเทศอิสราเอลก็เลยไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางครอบครัวเนี่ยยังสามารถติดต่อได้ตามปกติสำหรับจังหวัดนราธิวาสค่ะก็มีแรงงานที่เดินทางไปทำงานประเทศอิสราเอลในจำนวนสามคนนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีใครค่ะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์กองกำลังติดอาวุธเข้าไปโจมตีทางตอนใต้ของประเทศอิสราเอลนะคะ
เราคนไทยนะคะก็รวมส่งกำลังใจให้กับคนไทยที่อยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้อยู่อย่างปลอดภัยที่สำคัญก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวที่มีแรงงานเดินทางไปที่ประเทศอิสราเอลเพื่อทำงานนะคะ
ถูก มันแหละนะคะตอนนี้นะถ้าว่าใครที่ว่ายังประสานงานติดต่อลูกไม่ได้ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐไปเพื่อว่าเขาจะได้ประสานงานติดต่อกับทางอิสราเอลได้นะพี่โอ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้ทุกหน่วยงานโดยทางการไทยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็กำลังเร่งระดมความช่วยเหลือประสานงานกับส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อจะช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ประเทศอิสราเอลโดยเฉพาะคนที่ลงทะเบียนประสงค์ขอจะเดินทางลบประเทศไทยนะคะตอนนี้ก็มีจำนวนถึง
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
สามพันแปดร้อยหกสิบสอง คนแล้วนะคะที่เดินทางหลังจากนี้เดี๋ยวทางการไทยก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะ
อืม ค่ะ
นำพาคนไทยลบสู่ประเทศไทยอย่างปลอดภัยต่อไป
ก็คือเขาจะรับรอบแรกในวันที่สิบสองตุลาคมเป็นเที่ยวบินแรก
เดินทางมาถึงที่นี่วันที่สิบสอง
อ่าใช่แล้วนะคะก็คือเวลา
อืม
สิบโมงสามสิบห้านาทีแล้วก็เที่ยวบินเดย์สองเนี่ยก็คือเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ รวมส่งกำลังใจนะ
ใช่แล้วค่ะ